เขาบอกว่าไม่ C6 ก็ต้องกดให้ C6 นี่ก็สิ่งที่เขาบอกอะโดเพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 ถ้าพี่ไม่เกลือจริงๆถ้าพี่ไม่เกลือจริงๆเพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 เพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 เพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 ถ้าพี่ไม่เกลือจริงๆ เพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 เพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 ว่ายังไงก็ C6 50เฮ้ย ขอตึงๆ โอ้โห มาทำไมเนี่ยกูหมดแรงกำลังใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพี่ไม่เกลือจริงๆเพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 โดจดให้หน่อยเด็อันนี้รอบที่80แล้ว เฮ้ยมามันก็ต้องมาอยู่แล้วมันการันตี
มึงอีกเหรอ ใช่เปล่า
กดไลค์ให้หน่อยเดี๋ยวทุกคนแบบเผื่อดวงมันดีขึ้นได้ไหมขอตึงๆ เพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 ขอตึงๆ เพชรขนาดเนี้ยเขาบอกว่ายังไงก็ C6 ถ้าพี่ไม่เกลือจริงๆขอตึงๆ ถ้าพี่ไม่เกลือจริงๆ